สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันพุธสีเขียวนะคะ วันพุธที่ 4 นะคะ สิงหาคม 2564 ค่ะ มีใครกำลังรอครูหนิงอยู่มั่งไหมคะ ก็วันนี้มากัน 8:50 น.มาเร็วกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานก็ 8:59 น.ใช่ไหมคะ วันนี้โชคดี วันนี้เงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายนะคะ วันนี้เราทำอะไรก็ทำสำเร็จนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างดังใจที่เราปรารถนานะคะ เช้านี้ กินข้าวกันหรือยังคะ กินข้าวกินปลากันหรือยัง อุณหภูมิเป็นยังไงบ้างนะ ฝนตกไหมคะ ที่เพชรบูรณ์เมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ ตอน กลางคืนนะคะ กลางคืนไหม ไม่ใช่กลางคืนเท่าไหร่เนาะ ก็ตอนหัวค่ำนะคะ ก็ตกหนักเลยทีเดียวนะคะ เช้านี้ก็อากาศสดชื่นแจ่มใส นะคะ แดดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แดดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็วันพุธสีเขียว ครูหนิงมาเหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้ไหมคะ เอาความสดชื่นนะคะ แบ่งปันความสดชื่นนะคะ ก็ทำตัวเองให้สดชื่น ทำสิ่งแวดล้อมของเราให้มันสดชื่นนะคะ จะได้มีความสุขนะคะ จะได้มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ จะได้เบิกบานใจนะคะ อาหารของ ร่างกายของเราเนาะ ร่างกายของเราก็ต้องการอาหารทั้งอาหารหูอาหารตานะคะ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นอาหารตานะคะ ทำสวยงามนะคะ เมื่อวานนี้ครูหนิงก็นะคะสั่งซื้อดอกไม้มาเพิ่มนะคะ ไม่ใช่เมื่อวานสิ ได้รับเมื่อวานนี้นะคะ ก็เป็นดอกเนี่ยค่ะ ตั้งๆเนี่ยค่ะ สีม่วงให้มันมีแบบครูหนิงจัดสวยไหมคะ ครูหนิงก็เสียบๆไปแบบเอาคือว่าให้ดูมันดูแบบสวยงามนะคะ ให้มันดูสวยงามนะคะ ก็นะคะให้มันดูสวยงามเอาที่เราทำได้เนาะ ก็เป็นความสดชื่นนะคะ ก็ได้ดอกอันนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะคะ เหมือนจริงไหมคะ เหมือนจริงมากเลยนะคะ เหมือนกับดอกไม้นี่อยู่ที่บ้านของคุณ อันนี้กล้วยไม้นะคะ เสมือนจริงมากเลย 3 มิตินะคะ มีทั้งดอก อะไรไม่รู้นะคะ ดอกกุหลาบนะคะ ดอกทานตะวัน ดอกพีโอนี่นะคะ ไฮเดรนเยีย ลิลลี่ กุหลาบนะคะ กล้วยไม้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีกุหลาบเห็นไหมคะ อันนี้เป็นพีโอนี่สีโอรสนะคะ มีกุหลาบโปแลนด์นี่ น้องโปแลนด์ น้องโปแลนด์หันมาหน่อยนะคะ กุหลาบโปแลนด์ แล้วก็มีไฮเดรนเยียนะคะ แล้วก็ อะไรไม่รู้นะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะ ก็แบ่งปันความสดชื่นนะคะ แบ่งปันความสดชื่นสดใสนะคะ ก็ <laughs> สะสมดอกไม้เต็มบ้านเลยทีเดียวนะคะ ก็เราก็ต้องทำบ้านของเราให้มันน่าอยู่ ให้มีความสดใส ให้มีความสุขนะคะ ก็มาแบ่งปันนี่รวมๆแล้วเนี่ยค่ะ ที่ครูหนิงทำให้เพื่อนๆ ทำเพื่อพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย น่าจะประมาณเกือบ ถ้าราคาจริงนะคะหลายพันบาทราคาที่ครูหนิงไปเขาเรียกว่าไป CF มาได้นี่ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทได้นะคะคือไม่ได้ซื้อครั้งเดียวค่ะค่อยๆสะสมนะคะแล้วก็มันก็เขาเรียกว่าของดีมันมีจำนวนจำกัดเนาะเวลาที่เราไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้อะไรที่มันคู่ควรสำหรับเรานะคะก็3รอบเลยทีเดียวที่ครูหนิงสั่งมาตอนแรกเห็นไหมคะมันจะมีนะดอกนู้นดอกนี้เล็กๆน้อยๆอันนี้ก็นะบานสะพรั่งเต็มนะคะก็ความสดชื่นนะคะเราจะได้มีความสุขนะคะเราจะได้มีกำลังใจมีความหวังนะคะแล้วก็ทำได้ด้วยตัวเราเองนะคะไม่ต้องรอให้พร้อมค่ะแค่เราเริ่มต้นที่จะคิดที่จะทำนะคะเราก็มีโอกาสทำได้นะคะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันขอบคุณเทวดานางฟ้าเศรษฐีทุกท่านที่ช่วยครูหนิงนะคะแชร์แบ่งปันนะคะวันนี้มากัน9โมงเลยนะคะก็ขอให้มีความสุขขอให้ประสบความสำเร็จขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะคะขอให้ชีวิตเรารุ่งเรืองร่ำรวยเบิกบานเหมือนกับทุ่งดอกไม้ที่ครูหนิงนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูหนิงขอแชร์ก่อนนะคะวันนี้ก็นะคะเป็นฉบับรวดเร็วนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ <coughs> ครูหนิงพยายามทำเวลานะคะให้มาได้เร็วมากที่สุดนะคะเมื่อเช้านี้ก็ตื่นกันแบบ6โมงเลยทีเดียวนะคะตื่น6โมงนะคะ <coughs> ก็สายที่สุดแล้วค่ะ มีสายกว่านั้นอีกนะคะประมาณ 6 โมงครึ่งแต่เมื่อเช้านี้6โมงนะคะได้เจ้าเงินล้านนะคะปลุกนะคะเรียกแต่เช้าเลยนะคะเมื่อไหร่แม่จะตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นอนดึกนิดหน่อยนะคะทำอันนู้นทำอันนี้นะคะ ทำอันนั้นนะคะค่อนข้างที่จะยุ่งเลยทีเดียวนะคะแล้วก็นะคะ กำลังเคลียร์เขาเรียกว่าเคลียร์ยอดสั่งนะคะชาขิงอยู่นั่นเองนะคะก็ยังสั่งได้อยู่นะคะ pre-order 3-5 วันนะคะก็กำลังเร่งการผลิตนะคะกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะ วันนี้ครูหนิงก็ปักหมุดไว้ที่ในเพจนะคะ เรื่องที่ครูหนิงนำชาขิง100ซองไปมอบให้โรงพยาบาลเพชรบูรณ์โมทนาบุญย้อนหลังนะคะได้นะคะ โอเคภาพชัดเสียงชัดเนาะกินข้าวกันกับอะไรคะเช้านี้ทำอะไรกันอยู่นะคะวันนี้โชคดีเรื่องอะไรนะคะอยากให้อะไรเกิดขึ้นเขียนมาได้นะคะแม้ว่าสิ่งที่เราคิดนะยังไม่เกิดแต่เรากำลังเริ่มต้นที่จะทำให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าทุกอย่างที่เราอยากทำให้มันเกิดขึ้นมันเริ่มต้นที่ความคิดนะคะความคิดซ้ำๆบ่อยๆนะคะมันก็นะออกล้นออกมาเป็นคำพูดนะคะพูดซ้ำๆบ่อยๆมันก็จะเป็นล้นออกมาเป็นการกระทำนะคะนั่นเองนะคะชีวิตของเรามีค่าเวลาของเรามีค่านะคะไม่ควรที่จะรีรอไม่ควรที่จะคิดเยอะไม่ควรที่จะปล่อยให้ตัวเองจมกับกองทุกข์นานนะคะทำตัวเองให้สดชื่นแจ่มใสเบิกบานใจมีความสุขเข้าไว้มีความหวังเข้าไว้อดทนเข้าไว้นะคะเดี๋ยวสิ่งต่างๆมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวเรื่องราว ที่ดีมันก็จะเกิดขึ้นเรื่องราวที่ไม่ดีมันก็ค่อยๆหายไปคลี่คลายไปเราควรที่จะพยายาม หล่อเลี้ยงตัวเราให้มีความสุขนะคะ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ ให้อาหารใจด้วยนะคะอาหารใจก็คืออะไรนะคะเมื่อเช้านี้ครูหนิงก็ฟังเทศนะคะครูบาอาจารย์ฟังเทศหลวงพ่อประโมทโชนนะคะระหว่างที่ครูหนิงแต่งหน้ารีบปาดปาดรีบแต่งแต่งนะคะให้ตัวเองนะคะเป็นคือหน้าไม่มันนะคะเป็นบุญตากับพี่ๆน้องๆที่ได้พบเห็นเนาะนะคะพยายามแต่งให้มันรวดเร็วมากที่สุดครูหนิงก็ฟังเทศไปด้วยนะคะ ท่านก็พูดว่าเนาะอาหารใจนะคะก็คือบุญนะคะจริงไหมคะบุญเล็กบุญน้อยนะคะเราก็ทำนะเพื่อให้ใจของเรามันมีความสุขมีพลังนะจิตใจนะคะเรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนาะอาหารกายก็คืออาหารของร่างกายก็คืออาหารนะคะที่เรากินเข้าไปนี่ค่ะ ที่เรากินเข้าไปนะคะก็เป็นอาหารกายนะอาหารใจก็คือบุญนะคะบุญอะไรที่เราสามารถทำได้วัตถุทานธรรมทานอภัยทานก็ควรที่จะทำนะคะแล้วก็เช้าเนี้ยเราตื่นมาเนาะเราเมื่อวานที่เราเคยผิดพลาดอะไรนะคะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจนะคะก็รีบให้อภัยตัวเองแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะเราก็มีผิดพลาดล้มเหลวอะไรกันบ้างนะคะ ก็นะคะโมทนาอะไรนะคะพี่ตุมนี้ร่วม โอ้ยโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุค่ะสาธุนะคะกับกิจกรรมบุญของพี่ๆน้องๆที่ทำในวันนี้นะคะหรือว่าจะทำในพรุ่งนี้หรือเคยทำโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะก็เราทำอะไรได้นะคะเราก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันนะคะครอบครัวเราจะได้อบอุ่นนะคะครอบครัวนะคะสังคมในโลกใบนี้จะได้อบอุ่นนะคะปลอดภัยนะคะก็ด้วยกำลังใจด้วยความหวังด้วยพลังที่เราช่วยเหลือกันเนาะอะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็ทำนะคะดีที่สุดเลยนะคะก็บุญนี้ค่ะจะติดตัวเราไปนะคะทุกชาติทุกภพแล้วก็ทำให้เข้ามานะคะบุญก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นทั้งเกราะป้องกันตัวเราเนาะนะคะเกราะคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเป็นทั้งพลังนะคะผลักดันพลังนะคะอุ้มชูชีวิตของเราให้มันดีขึ้นให้มันรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะวันนี้ครูหนิงแบ่งปัน3เคล็ดลับนะคะลุยลงมือทำให้ชีวิต มีสุขนะคะไลฟ์ประจำวันที่4สิงหาคม 2564 นะคะข้อที่1นะคะเราทำได้นะคะข้อที่2ฝึกฝนข้อที่3มีกิจกรรมความสุขนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆเลยเนาะที่เราทำกันทุกวันอยู่แล้วนะคะแน่นอนว่าครูหนิงเชื่อว่าคุณทำทุกวันอยู่แล้วนะคะ ชีวิตที่มีความสุขเนี่ยแหละค่ะเช้านี้นะคะเช้านี้เหรอคะครูหนิงทำบุญอะไรนะคะก็ คิดถึงในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นเนาะคิดดีมองโลกในแง่ดีนะคะแล้วก็ อะไรอีกนะคะ ทำอะไรให้อาหารแมวนะคะอาหารสุนัขนี่ยังไม่ได้ให้นะคะแล้วก็ ดื่มน้ำนะคะอันนี้ก็เป็นบุญเนาะที่เราทำในสิ่งที่ดีดื่มน้ำเนี่ยดื่มน้ำเปล่านะคะ 1-2 แก้วนะคะแล้วก็รองท้องด้วยกาแฟดำแล้วก็เค้กกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็เตรียมเสบียงนะคะก็คือเสบียงบุญเสบียงความรักนะคะโอ้ยไปกำลังจะฝากคุณแอดมินไปส่งนะคะ คือเป็นอาหารนะคะส่งไปให้คุณแม่นั่นเองนะคุณแม่คุณยายแล้วก็ครอบครัวอะไรที่เรามีค่ะก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเต็มลังเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งนะคะพริกหอมกระเทียมนะคะกระชาย เค้กกล้วยน้ำว้านะคะครูหนิงก็ส่งไปเนาะ ชาขิงนะคะยาหงยาหอมนะคะก็ส่งไปทุกเดือนนะคะเอาที่แล้วก็มีอั่งเปาไปด้วยนะคะอั่งเปานี่ครูหนิงให้คุณแม่ทุกเดือนนะคะก็ไม่ได้มากหรอกค่ะบางทีก็หลักร้อยบางทีก็หลักพันนะคะก็อยากจะให้เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะคะก็เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะนะคะเรามีหน้าที่ทำหน้าที่ของเราให้ดีนะคะหน้าที่ที่เราเป็นลูกนะคะหน้าที่ของเราที่เป็นลูกเป็นพ่อแม่นะคะเป็นหลานเป็นอะไรนะคะเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะมันเป็นโชคชะตาที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องความทุกข์นะคะมันเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจนะคะแล้วก็ตอบแทนพระคุณผู้ให้ชีวิตผู้ให้กำเนิดนะคะผู้เลี้ยงดูเรามานะคะอะไรที่เราตอบแทนได้เราก็ให้นะคะช่วงนี้ไปไหนไม่ได้นะคะช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ก็นะคะส่งยังดีเนาะส่งไปรษณีย์ได้นะคะส่งความรักฝากความห่วงใยนะคะส่งความสุขนะคะ ไม่ได้ถ้าเทียบกับคุณหนิงก็ถือว่าไม่ได้มากเหมือนคุณเนาะไม่ได้มีแบบหลักหลายๆหมื่นหลายๆล้านนะคะก็นะคะเริ่มต้นขยับนะคะก็คือนะคะรีบก็คือเชื่อเนาะเชื่อในพลังของบุญนะคะบุญกุศลนะคะที่เรานะคะยิ่งให้ยิ่งได้นะคะยิ่งแบ่งปันยิ่งมั่งมียิ่งมั่งคั่งนั่นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะกับทุกท่านทุกคนเลยนะคะให้เรามีความสุขต่อไปให้เราได้มีให้มีแบ่งปันนะคะต่อไปนะคะให้วัตถุทานธรรมทานอภัยทานก็ควรมีทุกวันในข้อที่1นี่แหละค่ะคือนะคะเราทำได้นะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เรากำลังทำอยู่นะคะมันเริ่มต้นที่ความคิดนี่แหละค่ะเฮ้ยเราต้องทำได้แน่นอนทุกอย่างผ่านสบายนะคะไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคนะคะ ไม่มีคำนี้เนาะต้องพูดว่าเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายหุ้ยง่ายนิดเดียวนะคะจะเป็นคนที่มีความจำดีหาเงินเก่งนะคะเงินง่ายนะคะเงินเข้าทุกวันนะคะทุกครั้งหลังอาหารทุกครั้งก่อนอาหารนะคะทุกครั้งก่อนนอนนะคะทุกครั้งที่ดื่มน้ำนะคะอะไรก็ว่าไปมันเป็นไปได้นะคะมันเริ่มต้นที่ความคิดนะคะคำพูดแล้วก็การกระทำของเรานี่แหละค่ะนะทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆนะคะมันก็จะล้นออกมาเป็นสิ่งที่เราอยากทำอยากให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะข้อที่1นะคะเขียนมานะคะว่าคุณอยากทำอะไรเราทำได้นะคะได้เงินล้านง่ายๆนะคะเงินเข้าบ่อยๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้นะคะ มีไอเดียใหม่ๆในการทำมาหากินมีผลิตภัณฑ์ใหม่มีความรู้ใหม่นะคะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนดีคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะคุณเป็นคนดีคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอคุณเป็นคนน่ารักค่ะทุกสิ่งทุกอย่างหลงรักคุณนะคะคุณเป็นคนที่รักตัวเองนะคะมีความสุขง่ายนะคะไม่ต้องมีความสุขยากนะคะวันนี้วันพุธก็มีความสุขได้เนาะอันนี้คือข้อที่1นะคะต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2หัวข้อครูหนิงอยู่ไหนเนาะ <coughs> ขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะวันนี้ครูหนิงก็พูดอย่างเร็วเลยนะคะเพราะว่าอยากให้นะคะ การที่เราทำอะไรเนาะเราไม่จำเป็นที่ต้องแบบอยากได้ก่อนนะคะแต่ว่าถ้าคุณอยากได้นะคะคุณได้ให้ก่อนคุณได้รับอยู่แล้วนะคะแล้วก็คือทำอะไรเนาะก็ให้ความดีมาก่อนนะคะเดี๋ยวเงินทองตามมาเองเดี๋ยวสิ่งที่ดีตามมาเองนะคะข้อที่2ฝึกฝนค่ะสิ่งที่เรานะคะเรารู้ว่าเราจะทำอะไรใช่ไหมคะเราลงมือทำนะคะเราต้องฝึกฝนนะคะทุกอย่างทุกเรื่องเราต้องฝึกฝนแม้กระทั่งการดื่มน้ำเปล่านะคะการออกกำลังกายนะคะการรักตัวเองก็ต้องฝึกฝนการคิดบวกก็ต้องฝึกฝนนะคะการคิดบวกการพูดบวกการทำบวกอะไรเนี่ยนะคะก็ต้องฝึกฝนทั้งนั้นนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จนะคะไอดอลนะคะสะกดว่ายังไงอะต้นแบบนะคะของชีวิตของคุณนะคะในหมวดอะไรนะคะ เขาไม่ได้ทำแค่วันเดียวใช่ไหมคะคุณมีต้นแบบแม่พิมพ์ของคุณไหมคะในหมวดในสาขาอาชีพอะไรนะคะ ในหมวดไหนครูหนิงก็มีต้นแบบหลายคนเลยทีเดียวนะคะลองคิดดูสิคะว่า10คนรอบตัวคุณนะคะที่คุณคบด้วยคุณคุยด้วยบ่อยๆนะคะคุณคลุกคลีคุณเห็นกิจกรรมของเขาบ่อยๆนะคะ10คนเนี่ยนะคะ เป็นใครนะคะเป็นคนที่ขยันไหมเป็นคนที่มีความอดทนเป็นคนที่รักตัวเองเป็นคนรักการเรียนรู้รักการพัฒนาตัวเองนะคะรักการให้รักการแบ่งปันเป็นคนที่น่ารักจิตใจดีอบอ้อมอารีมีน้ำใจไมตรีนะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีใจบุญใจกว้างใจใหญ่นะคะ คนที่11ก็คือคุณนั่นเองนะคะคนที่11ก็เป็นคุณนะคะเป็นคนที่จิตใจดีร่ำรวยนะคะ ใจใหญ่ใจกว้างชอบทำบุญทำทานรักการให้รักการแบ่งปันนะคะรักน้ำรักปลานะคะรักอากาศบริสุทธิ์นะคะรักโชคดีนะคะรักความดีนะคะก็คือคุณนะคะก็คือคุณนั่นเองนะคะวันนี้เราคบใครเราคลุกคลีกับใครนะคะเรามีกัลยาณมิตรคือใครนะคะคนต่อไปก็คือคุณนั่นแหละค่ะนะคะคนต่อไปคือคุณเพราะว่าเราคู่ควรเราคือเวลาที่เราคบใครเนาะคบบัณฑิตนะคะครูบาอาจารย์นะคะ พระศาสดาของเราก็ให้หลักธรรมในการดำเนินชีวิตคือมงคลชีวิต 38 ประการนะคะ ข้อแรกก็คือไม่ให้คบคนพาลใช่ไหมคะ คนพาลก็คือคนที่ทำอะไรนะคะไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรนะคะนั่นแหละค่ะ แต่ข้อที่2ก็คือคบบัณฑิตนะคะ บัณฑิตก็คือผู้ที่ดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกที่ต้องที่ถูกที่ต้องที่ควรมีเป็นคนที่รักษาศีลห้านะคะ เป็นคนที่มีสัจจะเป็นคนที่ดีที่น่านับถือนะคะ ต่อไปข้อที่3ก็จะเป็นบูชาบุคคลที่ควรบูชาใช่ไหมคะ3ข้อนี้นะคะสำคัญเลยทีเดียวนะคะ มันจะต่อยอดไปอีก 35 ข้อนะคะ ข้างหลังเราจะทำได้เองนะคะ มงคลชีวิต 38 ประการมีอะไรบ้าง ลองถามนะคะ Google หรือว่าจะไปหาหนังสือพลังสิริมงคลออกฤทธิ์ทางใจให้คุณมีชัยเหนือเมฆนะคะ ลองมาอ่านดูนะคะ ลองอ่านดูนะคะ แล้วก็ลงมือทำ คุณหนิงฟังเทศจากหลวงพ่อประโมทประโมทโชเนาะที่ท่านบอกว่าเราอยากมีนะคะ เราอยากสร้างเหตุแห่งความรุ่งเรืองร่ำรวย มีชีวิตที่นะคะเจริญนะคะมากขึ้นนะคะ มันก็ต้องมีมงคลชีวิตนะคะ38 ประการนะคะ แล้วก็หู38 ประการเลยเหรอ เราจะทำได้วันเดียวไหมนะคะ เราก็เริ่มต้นสะสม เริ่มต้นที่ 3 ข้อแรกก่อนนะคะ 3 ข้อแรกเราทำได้นะคะ อีก35 ข้อข้างหลังเราจะทำได้เองนะคะ เพราะว่ามันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะ คุณหนิงก็ฟังแล้วก็คิดตามเนาะ ก็ จริงอย่างที่หลวงพ่อนะท่านพูดนะคะ ก็คือ นะคะ เราไม่ได้แบบฟังแล้วแบบเชื่อเลยเนาะนะคะ เราก็คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ ว่าเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหม ใช่โอเคนะทำแล้วนะคะ ก็จริงนะคะ ก็อันนี้นะคะก็แบ่งปันกันเนาะ ฝึกฝนนะคะในข้อที่2นะคะ ฝึกฝนทุกวันนะคะ เราอยากทำอะไรให้มันเกิดขึ้นนะคะ อยากเป็นคนที่รักการออกกำลังกาย อยากเป็นคนที่ตื่นแต่เช้าก็ต้องทำทุกวันนะคะ ขี้เกียจก็ทำ ไม่อยากทำก็ทำนะคะ ฝนตกก็ทำนะคะ ออกกำลังกายทุกวันนะคะ ออกกำลังกายทุกวันนะคะ คือต้องรักเขาอะนะคะ ต้องรักเขาเนี่ยนะคะ รักตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะ รักร่างกายเนี้ยนะคะรักร่างกายดูแลให้มันแข็งแรงให้สดใส นะคะ ให้นะคะไม่เมื่อยไม่ล้านะคะ ก็ต้องดูแลทุกวัน 5 นาที 10 นาทีนะคะ ก็คือแค่ขยับก็เท่ากับการออกกำลังกายแล้วเนาะ หรือว่าใครอยากจะยืดหยุ่นยืดเหยียดนะคะ ครูหนิงก็แนะนำให้ฝึกโยคะนะคะ ลองดูค่ะ คุณเห็นว่ามันเป็นกิจกรรมที่แบบโหยดูไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ ใช้ร่างกายเลยเนาะนะคะ แต่ว่ามันได้ใช้ทุกส่วนนะคะ เหงื่อออกเลยทีเดียวนะคะ 15 นาที 20 นาทีเนี่ยนะคะ ครูหนิงแทบหายใจไม่ทัน เพราะว่ามันได้ใช้ทุกส่วนจริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราทำทุกวันแล้วรู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงนะคะ รู้สึกว่านะคะหลับสบายนะคะ รู้สึกว่ามีความสุขได้ง่าย รู้สึกว่านะคะอารมณ์ที่เคยหงุดหงิดมันก็หายไปไหนเราไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันเกิดจากนี่แหละค่ะ ร่างกายเราระบบในร่างกายของเรามันเลือดลมไหลเวียนดีระบบขับถ่ายนะคะ ระบบดูดซึมสารอาหารนะคะ ระบบย่อยนะคะ ระบบต่างๆมันดีขึ้น เพราะว่าการฝึกโยคะนั้นเป็นการจัดระบบนะคะ จัดระเบียบภายในนะคะของเราที่เรามองไม่เห็นนี่ค่ะ มันยืดเหยียดมัน สลายสิ่งที่ไม่ดีนะคะในร่างกายของเรามันออกไป ก็คือต้องทำทุกวันนะคะ ใครที่ทำเองนะคะ ใครที่ทำโดยที่ไม่มีใครมาแบบ มาบอกมาเขาเรียกว่ามาจี้ว่าเธอต้องฝึกทุกวันนะ เธอต้องทำทุกวันนะ ต้องทำแบบนี้นะ เธอต้องรักตัวเองนู่นนี่นั่นนะคะ คุณจะเป็นคนที่ มีพลังในตัวเองที่เพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอะไรคะ มันเป็นสิ่งที่อยู่ในตัว เป็นสิ่งที่ติดตัวเราเนี่ย ก็คือร่างกายของเราอยู่กับเราตลอดเวลา ถ้าเรานะคะดูแลได้นะคะ ดูแลเขาให้มีความสุข ให้มีความแข็งแรงได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณอยากทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ มันจะง่ายมากนะคะ มันจะง่ายมากเลยนะคะ มันง่ายมากๆ ไม่มีจะเนาะ มันง่ายมากๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดูไม่ต้องเชื่อครูหนิงนะคะ ซึ่งครูหนิงก็ทำอยู่นะคะ ยังทำอยู่นะคะ บางวันก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ บางวันก็นะคะได้ลงก็พยายามจะเขาเรียกว่า เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับพี่ๆน้องๆได้หันมารักตัวเองได้มาออกกำลังกายได้คืนความสมดุลให้กับชีวิต ก็คือการได้ดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะคะ การได้ใส่ใจในการกินการนอน การพักผ่อนการดื่มน้ำเยอะๆกินอาหารที่ดีมีประโยชน์เลี่ยงสัตว์จำพวกเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ กินอาหารที่ย่อยง่ายกุ้งหอยปูปลาเป็ดไก่ผักที่เราปลูกเองนะคะ ที่ไม่ได้ฉีดยุงฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูแลใส่ใจตั้งแต่วันนี้นะคะ ให้มันแข็งแรงให้ได้อยู่ได้นานที่สุดเราไม่รู้เนาะว่าเราจะตายวันตายพรุ่งนะคะ เราอย่าแน่ใจว่าพรุ่งนี้จะมีอยู่จริงนะคะ เราอย่าแน่ใจว่าเราจะอยู่ถึงหัวงอกนะคะ หัวดำก็เสียชีวิตนะคะ หัว ผมยังไม่ขึ้นก็ยังมีเสียชีวิตใช่ไหมคะ ก็นี่แหละค่ะ เราไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ทำทุกสิ่งนะคะ ให้มันดีนะคะ เห็นคุณค่าของเวลา เห็นคุณค่าของชีวิต เห็นคุณค่าของลมหายใจที่มีนะคะ เห็นคุณค่าแล้วทำชีวิตให้มีค่านะคะมีค่า มีความสุข ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ เป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้ เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ มีกิจกรรมความสุขนะคะ ความสุขของคุณคืออะไรนะคะ เราต้องรู้ เราควรมีทุกวันนะคะ ความสุขในที่นี้จะเป็น คือไม่ต้องไปพึ่งอะไรกับคนสัตว์สิ่งของค่ะ มีนะคะ ความสุขกับทุกสิ่งที่มีนะคะ คนเราเนาะ ไม่จำเป็นที่ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะมีเงินมีทองเข้าของนะคะที่ดิน100 ไร่นะคะบ้านหลังละ100 ล้านนะคะรถสัก10 คันนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องมีแบบนั้นนะคะเรามีความสุขได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเห็นด้วยไหมคะแค่มีข้าวกินนะคะมีปัจจัย4เนี่ยนะคะ มีปัจจัย4เนี่ยนะคะ มีอาหารมียารักษาโรคมีเครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่อาศัย นี่คือสิ่งที่เรามีนี่เรียกว่าความร่ำรวยแล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คืออาหารเนาะนะคะอาหารที่เราต้องกินนะคะไม่กินแล้วก็นะคะไม่รอดนะคะมีอะไรก็กินเพื่ออยู่นะคะเราก็กินแค่อิ่มนะคะ เรากินแค่อิ่มนะคะต่อให้มีอาหารที่แบบโอ้ยนะคะเยอะๆนะคะเต็มโต๊ะเลยนะคะชาบูปิ้งย่างหมูกระทะนะคะกุ้งอบนะคะอะไรอ่ะปลาเผานะคะนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มโต๊ะไปหมดนะคะแต่ว่าเราก็กินแค่อิ่มนะคะ กินแค่อิ่มใช่ไหมคะเรามีกินเรามีให้มีแบ่งปันเราก็ให้ก็แบ่งปันนะคะ ถ้าคือเก็บไว้มันก็มีเน่ามีเสียมีหมดอายุใช่ไหมคะ อันนี้แหละค่ะนะคะอันนี้เป็นอาหารนะคะอาหารของร่างกายนะคะก็คืออาหารการกินที่เรากินเข้าไปกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะกินให้มันตรงเวลานะคะกินให้มันถูกสุขลักษณะกินร้อนช้อนกลางนะกินอาหารที่ปรุงสุกกินร้อนช้อนกลางแล้วก็มีช้อนตัวเองนะคะมีช้อนกลางตักนะคะก็มีช้อนตัวเองนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมอาหารใจเนาะที่ครูหนิงพูดไปเมื่อต้นรายการนะคะอาหารใจก็คือบุญนะคะก็คือการทำสมาธิก็คือการทำในสิ่งที่ดีนะคะเราอิ่มบุญเรานะคะได้ทำในสิ่งที่ดีได้ให้แบ่งปันนะคะวัตถุทานธรรมทานอภัยทานใจเรามีความสุขใจเรามีบุญนะคะร่างกายมันก็มีพลังนะคะเราก็จะอยู่รอดต่อไปมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียใหม่ๆทำชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกด้านทุกสิ่งนะคะดังใจที่ปรารถนานะคะวันนี้ครูหนิงก็แบ่งปันนะคะแบบกระชับในวันเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะใครที่จะสั่งชาขิงยังสั่งได้อยู่นะคะ pre-order นะคะรอนิดนึงนะคะรอนะคะรอได้เนาะนะคะ <laughs> รอได้เนาะก็นะคะแต่ละคนนะคะก็น่ารักมากเลยนะคะพี่ๆน้องๆที่สั่งมานะคะไม่ได้สั่งไปกินคนเดียวอ่ะนะคะสั่งไปทำบุญสั่งไปแจกนะคะบางคนบอกว่าหูยทำไมของป้านะทำไมรู้สึกว่าหมดเร็วเหลือเกินนะคะแสดงว่าคุณป้านะคะติดแบรนด์นี้แล้วนะหลงรักชาขิงนะคะนี้แล้วนะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการให้การแบ่งปันนะคะที่ส่งมาให้ครูหนิงชอบหัวข้อในเรื่องนี้อยากเลี้ยงขนมอยากเลี้ยงกาแฟครูหนิงเหลือเกินนะคะอยากสนับสนุนสื่อให้ครูหนิงนะคะผลิตผลงานที่ดีต่อไปนะคะ ก็ส่งมาได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยนะคะ 0121988488 นะคะ 0121988488 ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่าน ถ้าไม่มีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ 3,000 กว่าคนนะคะ 4,000 กว่าคนนะก็นะคะไม่ครูหนิงก็ไม่ได้อยู่รอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกความรัก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เราให้ซึ่งกันและกันเนาะและไม่มีวันหมดนะคะ เติมกำลังใจให้กับตัวเองนะคะกำลังใจจากตัวคุณนะคะอยู่กับตัวคุณตลอดเวลานะคะ เบิกมาใช้นะคะเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองด้วยการทำในสิ่งที่ดีทำบุญสะสมความดีเยอะๆนะคะ สิ่งของที่เรามีนะคะ เรามีแค่ใช้ในชาตินี้แหละค่ะกินข้าวก็กินแค่อิ่มนะคะกินอะไรก็กินแค่อิ่มนะคะมีกินแค่ชาตินี้แต่บุญบารมีความดีนะคะคุณมีถึงชาติหน้านะคะคุณอยากออกแบบชีวิตของคุณนะคะอยากจะมีอะไรแบบไหนนะคะสร้างที่ชาตินี้นะคะอยากมีพรสวรรค์นะคะในเรื่องอะไรก็หาความรู้สะสมความรู้นะคะในชาตินี้ไม่สายที่จะเริ่มต้นที่จะเริ่มเรียนอะไรนะคะแล้วก็เราก็ ความรู้เนาะมันไม่ใช่มีอยู่แค่รั้วโรงเรียนรั้วมหาวิทยาลัยนะคะรั้วสถาบันนะคะมีเยอะมากก็เลือกเอาที่มันจะมีประโยชน์กับตัวเรานะคะ มีประโยชน์กับตัวเรานะคะในสิ่งที่เราอยากรู้อยากเรียนนะคะอยากปฏิบัตินะคะก็เรียนรู้เอามาปฏิบัตินะคะเรียนรู้เอาความรู้ทฤษฎีนะคะแค่ 1% นะคะอีก 99% น่ะก็คือการปฏิบัติการลงมือทำการฝึกฝนจริงไหมคะ เราเรียนรู้เนี่ยนะคะโหยวันนี้ฉันเรียนรู้หนังสือเล่มนี้นะคะหนังสือที่จะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะการช่องทางในการทำมาหากินนะคะไอเดียเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเนี่ยให้ความรู้เนี่ยผลิตเงินให้เรานะคะโดยมันได้ไหมนะคะมันก็ไม่ได้นะคะให้หนังสือเนี่ยมันแตกนะคะเป็นเงินเป็นทองเป็นโอกาสเป็นความรักเป็นสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมันก็ไม่ได้เนาะเราเรียนรู้จากหนังสือจากคอร์สเรียนจากครูบาอาจารย์นะคะจากต้นแบบในชีวิตของเรานะคะเราเรียนรู้นะคะเอาความรู้นั้นมาลงมือทำนะคะมาปฏิบัตินะคะมันถึงจะเกิดผลนะคะ เราไม่ให้ความรู้ ทำงานให้เราแบบ อย่างให้ความรู้แบบ คิดดีให้พูดดีให้ทำนะคะอะไรให้เราเนาะนะคะเราต้องลงมือทำด้วยตัวเราเองนะคะ แล้วก็ต้องฝึกฝนต้องขัดเกลาต้องปฏิบัตินะคะต้องมีความขยันหมั่นเพียรไม่ทิ้งความเพียรไม่ทิ้งความอดทนไม่ทิ้ง นะคะความสุขนะคะยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะครูหนิงเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ท่านไหนที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะคะไม่รู้ว่ากิจกรรมความสุขจะทำอะไรดีมาทำขนมนะคะด้วยกันนะคะมีคอร์สเรียนออนไลน์ด้วยนะคะไปดูรายละเอียดในช่องสินค้านะคะหรือว่าอยากชมฟรีนะคะอยากเรียนฟรีมีคลิปวิดีโอใน YouTube นะคะช่องครูหนิงไทยสวีทชาแนลลองไปดูลองไปค้นหาดูนะคะว่าชอบเมนูไหนถ้าไม่ชอบก็นะคะวางไว้นะคะถ้าชอบเมนูไหนก็เก็บไปนะคะโอเคค่ะวันนี้ครูหนิงลาไปแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะมีความสุขเยอะๆมีความสุขมากๆดูแลนะคะร่างกายดูแลจิตใจของเราให้มีความสุขให้มีกำลังใจให้มีพลังมีความหวังมองโลกในแง่ดีเข้าไว้คิดบวกเข้าไว้นะคะคิดดีพูดดีนะคะคิดบวกพูดบวกนะคะ ทำสิ่งที่ดีบวกๆนะคะเรากำลังทำให้เงินเข้านะคะทำให้โอกาสดีๆเข้ามาทำให้เจอนะคะรักที่สมหวังนะคะทำให้มีโอกาส สิ่งที่ดีมากมายเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะวันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้าค่ะวันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้าคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้นะคะเป็นคนยิ้มง่ายนะคะเป็นคนหัวเราะง่ายเป็นคนมีความสุขง่ายนะคะเราอยู่ง่ายเราอยู่รอดเราอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะวันนี้ครูหนิงลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบายส่งกำลังใจนะคะส่งความรักนะคะวันเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกท่านอยู่ตรงนี้ทุกวันเสมอเลยนะคะชมย้อนหลังได้นะคะบ๊ายบายค่ะ โชคดีเงินเข้านะคะโชคดีค่ะเงินเข้าเงินเข้ารัวๆเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ